จากนั้นนะครับ โอ้ย ห่าลางเทื่ออาจสิมีคนสงสัยเนาะว่าเป็นหยังผมคือแบบ อาจสิมีเสียงสืบขี้มูกแหน่ อาจจะมีเสียงว่าซั้นเนาะเว้ย อาจจะมีเสียงสืบขี้มูกแหน่นะครับเนาะ เพราะว่าหั้น โอ้ย ใบไม้ก็คือเหี่ยได้ มันน่าจะ น่า เพราะว่าผมหั้นเป็นไข้เนาะ ผมบ่สำบาย ผมก็เลยอาจสิแบบ มีขี้มูกจักหน่อยเนาะ บัดทีนี้เราก็เปลี่ยนเนาะครับ วางจัดของซะหน่อยนะ เพราะผมห่าลางเทื่อผมก็ลืมของเนาะ นี่ผมก็เอาไม้มาติดไว้ เดี๋ยวใบไม้มันสิโลนลง บ่มีกิ่งไม้ไว้ยึดเกาะ เออ วางไปวางไป ก็ในช่วงนี้ก็ตกแต่งตามสบายทุกคนเลยนะ แต่อันแปลนเรือนกับทางขึ้นนี่เฮ็ดตามผมนะครับเนาะ เออ จั่งซี้
มันต้องถอน
ฮ้วย ขุด ขุดเทิงเทิงมัน โอ้ ตบแต่ง
ก็อีกอย่างหนึ่งเนาะครับ ก็ตามที่เห็นในชุมชนที่ผมโพสต์ไป ก็